สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับมาดามเอื้องแล้วนะคะ วันนี้มาดามเอื้องจะเสนอ เมนูง่ายๆในวันหยุด เราจะทำขนมปังกันค่ะวันนี้ เราจะทำขนมปังครีมชีสกันค่ะ ขนมปังครีมชีสของเราวันนี้จะมีเนื้อนุ่ม แม้กระทั่งค้างคืนก็ยังคงความนุ่มอยู่นะคะ แถมอร่อยด้วย พร้อมสูตรอยู่ข้างล่าง ท่านสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปทำกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ ส่วนประกอบก็จะมีแป้งสำหรับทำขนมปังนะคะ 155 กรัม ผงฟู 3 กรัมนะคะ เกลือนิดหน่อย ไข่1ฟอง น้ำตาล 15 กรัม นมสดนะคะ 85 กรัม เนย 10 กรัม ครีมชีส 25 กรัมนะคะ เรามาลงมือกันเลยนะคะ นำแป้งเทใส่ในโถปั่นนะคะ ใส่น้ำนมนะคะ แล้วก็ cream cheese นะคะ เมื่อเราใส่แป้ง นม cream cheese และไข่ลงไปในโถตีแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะปั่นอย่างช้าๆ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่เนยค่ะ เราจะตีต่อไปนะคะ แป้งก็จะเหนียวหนืดอย่างนี้นะคะ เมื่อตีแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราเอาน้ำมันทาในชามของเรานะคะ เวลาใส่แป้งหรือแป้งพองตัวแล้วมันจะได้ไม่ติด เมื่อนำใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้ว เราจะพักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ การทำขนมปังวันนี้เราใช้แป้ง mie blanc นะคะ หรือ farine de mie blanche เป็นแป้งสำหรับทำขนมปังโดยเฉพาะ และก็มี taux โปรตีนอยู่ 12 กรัมนะคะ แป้งอเนกประสงค์จะมี taux de protéine ประมาณ 10 ถึง 11 กรัมแค่นั้นเองค่ะ เมื่อครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะนำแป้งออกมาคลึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาน้ำมันทามือนิดหน่อยนะคะกันติด แบ่งเป็น2ส่วน เราจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ เราจะคลึงนะคะเราไม่นวด เราจะพับอย่างนี้แล้วก็ ทำเป็นกลมๆไว้หน่อยหนึ่ง นี่นะคะเราใส่ถาดแล้วเราจะพักไว้ เราก็นำออกมาคลึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาชนะที่จะใส่แป้งโดของเรา ทาเนยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำให้เป็นแบนๆนะคะแล้วเราก็ เอาสีด้านประกบ และอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องนวดนะคะ นำใส่ภาชนะนะคะที่เตรียมไว้ เสร็จแล้วเราก็ คลึงให้เป็นกลมๆค่ะไว้ นี่นะคะ แป้งจะเนียน เรามาเรียงใส่ ภาชนะกันนะคะ ก็ได้6ลูกพอดีค่ะเราจะปล่อยพักไว้40นาทีนะคะก่อนที่จะนำไปอบ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องที่ค่อนข้างจะร้อนหน่อยนะคะแป้งเราจะได้พองขึ้นครบ40นาทีแล้วนะคะ เราจะเห็นว่ามันพองขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ ดูใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะโรยแป้งก่อนที่จะนำไป อบนะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำออกจากเตาค่ะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีหรือ 25 นาที เพื่อให้หน้าขนมปังของเรามีสีนิดหน่อยก็อบนานนิดนึงนะคะ ปล่อยไว้ประมาณ 10 นาทีให้เย็นแล้วเราค่อยแกะออกจากพิมพ์นะคะ นุ่มมากเลยค่ะท่านผู้ชม นุ่มมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ